สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้หวานมีข่าวของคุณดิลบาค่ะมาอัปเดตด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ตอนนี้นะคะนางเอกขวัญใจของพวกเรากลับมาทำงานแล้วนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าทำงานไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะ น่าจะเป็น 365 วันเช่นเดิมอีกนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามบนเหวยป๋อของคุณดิลบาเนี่ยก็ใกล้ที่จะ 80 ล้านคนแล้วนะคะ อยู่ในช่วงของ 78 กว่าๆนะคะ ตอนนี้ 78 ล้านคนที่แบบว่าถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ความนิยมก็ยังมีเพิ่มมากขึ้นอย่างเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้ คุณดิลบาเป็น Ambassador นะคะของทาง Dior ด้วย แล้วก็แฟชั่นที่ออกมาชุดใหม่ล่าสุดนี้นะคะ เซตใหม่นี้โอ้โหดูดีแบบไฮโซมากเลยค่ะ ดีมากๆเลยเป็นแบบ high-end brand จริงๆเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะก็คุณดิลบาของพวกเรานะคะ เธอไม่เงียบแล้วค่ะ ก็ทำให้แฟนคลับนะคะที่รอฟังนะคะจากปากของเธอที่จะพูดถึงเรื่องราวข่าวที่มันเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการตั้งครรภ์อะไรที่ผ่านมานี่แหละค่ะ ก็มีการเปิดใจแล้วนะคะ ก็บอกกับทุกๆคนนะคะ ผ่านทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียแล้วก็ทางสื่อต่างๆ ตอนนี้ก็มีการ ตีพิมพ์ออกมาบนอินเทอร์เน็ตนะคะ มากมายทีเดียวค่ะ เพื่อนๆสามารถจะหาอ่านได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะด้วยความที่ไม่ว่าเธอจะกลับมาทำงานแล้ว แล้วก็ไปออกงานอีเวนต์หรือว่าออกงานวาไรตี้หรือว่าไปถ่ายโฆษณาอะไรแบบนี้ก็ยังมีนักข่าวตามไปถามเรื่องราวของข่าวลือที่ว่าการตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกค่ะ ซึ่งคุณดิลบานะคะก็ไม่ได้หลบอะไรค่ะ ตอบคำถามนี้นะคะ กล่าวถึงข่าวลือนี้แล้วก็คือเธอรู้สึกว่าเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่ามันมีต้นตอมาจากอะไรนะข่าวลือตรงนั้นนะคะ แล้วแต่ว่าเธอก็ยังให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมากับนักข่าวค่ะว่าไอเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอได้มีเวลามานั่งคิดนะคะว่าเอ๊ะ มันต้นตอของข่าวซุบซิบนินทาข่าวลือพวกนี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ทั่วไปของคนทุกคนในวงการบันเทิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่จะได้พบเห็นนั่นเองค่ะ ไม่เฉพาะแต่ตัวของเธอคนเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงอ่ะก็มีในหลายๆอีกกรณีด้วยค่ะ ก็คือพูดว่าผู้หญิงก็มีทั้งที่แบบว่าแต่งงานแล้วแล้วยังไม่มีลูก หรือว่ายังไม่แต่งงานแล้วยังไม่มีลูก หรือว่าแต่งงานแล้วหย่ากันแล้ว แล้วก็ยังไม่มีลูก หรือว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้วแล้วก็หย่ากันอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในทุกๆกรณีเนี่ยเธอก็คือพูดออกมาในแง่มุมของความว่าไอ้ทุกๆเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวส่วนบุคคลของคู่นั้นๆคนนั้นๆ เมื่อ พวกคุณเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแนวความคิดต่างๆอาจจะไม่เหมือนกันคุณอาจจะคิดว่าเธอคนนี้แต่งงานแล้วหรือว่าหย่าร้างแล้วก็ได้แต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะแค่เป็นความแบบคืบหน้าเล็กๆน้อยๆเป็นการคาดเดาอะไรไปนะคะซึ่งบางทีแล้วถ้ามาถามฉันฉันอาจจะพูดว่าฉันอาจจะแบบกำลังมีลูกหรือฉันอาจจะแบบไม่คิดที่จะมีลูกไปเลยตลอดชีวิตก็ได้ ตอนที่ฉันเห็นข่าวลือเนี่ยครั้งแรกฉันโกรธมันมากเลยแต่ว่าก็มาคิดดูว่าเอ๊ะทำไมมันมีข่าวลือแบบนั้นออกมาแต่หลังจากนั้นฉันก็สงบสติอารมณ์แล้วก็ค่อยๆคิดว่าโอ๊ยตายนะมันก็เป็นแค่เรื่องตลกเท่านั้นเองถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะมีการไลฟ์สดนะคะในช่วงที่เธอกำลังพักผ่อนอยู่อย่างไรก็ตามก็ยังมีข่าวลือออกมานะคะซึ่งเธอก็บอกว่าสำหรับคนที่ไม่อยากจะเชื่อแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ว่าจะเห็นเธอไลฟ์สดเห็นตัวเธอเป็นยังไงพวกเขาก็ไม่มีทางเชื่อค่ะสิ่งที่คุณดิลบาอยากทำมากที่สุดเลยนะคะซึ่งถือว่าเธอคิดว่ามันน่าจะเป็นการแสดงออกที่รุนแรงที่สุดนะคะแต่ว่าเธอก็ไม่ทำเพราะว่าเธอบอกว่าเธออยู่ในช่วงวันหยุดคือเธออยากจะเดินไปหาคนที่แบบว่า ให้ข่าวลือนี้ออกมาหรือว่าคนที่กำลังพูดถึงเธอในแง่ลบว่าเฮ้ยฉันน่ะกำลังอยู่ในช่วงของการพักผ่อนฉันหยุดงานฉันไม่ได้ทำงานในช่วงนี้เพราะฉะนั้นพวกคุณน่ะไม่ต้องมาตามนินทาฉันไม่ต้องมาตามฉันเพราะฉันน่ะหยุดงานอยู่ก็คือประมาณว่าฉันพักผ่อนอยู่นะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะก็คือในเมื่อณจุดนั้นเธอทำไม่ได้ไงเธอพักผ่อนอยู่นะคะเธอก็ขอออฟไปเลยแล้วกันในช่วงที่พักผ่อนเธอก็เลยใช้กระบวนการทางข้อกฎหมายแล้วกันนะคะก็เป็นตัวแทนนะคะก็คือทางบริษัทก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษในเรื่องแบบนี้ค่ะสำหรับคุณดิลบานะคะก็ยังพูดออกมานะคะเป็นเชิงที่บอกว่าเธอก็ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับความเป็นส่วนตัวเช่นเดียวกันแล้วก็จริงๆแล้วเธอก็อ่านนะคะไอเนื้อหาต่างๆเนี่ยแล้วถ้าอันไหนมันมากเกินไปเนี่ยก็คือนั่นแหละจัดการจริงๆนะคะมันเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบโดยสัญชาตญาณนะคะแล้วก็กับเหตุการณ์ที่ต้องประสบนะคะมันทำลายสุขภาพจิตของเธอแหละเอาง่ายๆหวานสรุปให้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราเข้าใจกันได้เพราะว่ามันเป็นแบบข่าวลือที่ลือแล้วไม่ใช่มีละลอกเดียวนะคะมีการฟ้องร้องกันไปละลอกที่1ต่อมาก็มีข่าวอีกนะคะละลอกที่2ขึ้นมาโดยหยางหยางคนนั้นค่ะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันไปอีกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก่อนที่เธอจะกลับมาทำงานก็มีวิดีโอนะคะที่เธอได้แบบว่าออกมาพูดเนี่ยกับเหล่าแฟนคลับนิดๆหน่อยๆนะคะออกมาพูดในรายการไลฟ์สดก็มีคนไปสังเกตว่าเธอรู้สึกเหนื่อยๆนะอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะฮือขึ้นมาอีกแล้วแต่ก็ โชคดีมากๆที่เธอออกมาแล้วนะคะก็คือหมดเวลาของการพักผ่อนของคุณดิลบาตามกำหนดแล้วเช่นเดียวกันก็ทำให้ทุกคนได้เห็นเธอนะคะเห็นตัวเป็นๆค่ะแล้วก็เธอก็ได้มีโอกาสนะคะที่จะออกมาพูดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะคะพวกเราก็สบายใจได้ค่ะก็เอาเป็นว่านะคะก็คืออาชีพของคุณดิลบาก็คือเป็นนักแสดงค่ะการแสดงก็เป็นเพียงอาชีพของเธอเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลังเลิกงานนะคะเธอก็คงเป็นเหมือนกับคนอื่นๆเหมือนพวกเราแหละอยากจะมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็แบบโอ้ยไม่ต้องมาตามฉันมากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เนาะดาราก็คนนะคะเขาก็อยากจะไปเดินจริงๆแล้วอยากจะไปเดินทานก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาบ้างแต่ว่าโอ้ระดับคุณดิลบานี่ไปไหนก็คงถนนบล็อกไปหมดนะคะแล้วก็ห้างก็คงแตกเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับข่าวคราวของคุณดิลบาในช่วงนี้นะคะพวกเราจะได้เห็นผลงานของเธอนะคะเยอะแยะมากมายในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นโฆษณานะคะไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆแล้วก็งานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็ละครโทรทัศน์ก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องที่รอ on air อยู่นะคะเรื่องที่น่าจะได้ดู เร็วๆนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เธอรับบทเป็นอัยการค่ะเอาล่ะค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็เราก็คอยติดตามผลงานของเธอแล้วกันนะคะเพราะว่าเธอยังเป็นแบบว่าดาวที่เจิดจรัสนะคะแล้วก็กำลังแบบว่าขึ้นสู่จุดสูงสุดนะคะของอาชีพในวงการบันเทิงของคุณดิลบาแล้วล่ะค่ะหวานว่านะคะคือตอนนี้ก็อยู่ในจุดสูงสุดแล้วก็กำลังจะขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ